ทักทายครับช่วงเช้าๆครับพี่น้อง วิ่งหมอกกำลังกายเนาะครับพี่น้องเนาะเห็นภาพที่สวยงาม ที่เกษตรกรนะครับเนาะลงมาทำการเกษตรกรคือปลูกกะหล่ำปีแล้วก็ปลูกมะเขือเทศนะครับเนาะช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะครับเนาะ กะหล่ำปีผมจะชอบนะครับพี่น้องสังเกตได้อยู่ข้างหลังผมนี่ครับพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงามที่ชาวบ้านลงมาทำการเกษตรเนาะครับพี่น้องเนาะผมก็อีกผู้หนึ่งนะครับพี่น้องเอ้ยที่ทำการเกษตรก็คือกันครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้วิ่งมาประมาณ5 กิโลเห็นของเพิ่นเนาะครับเนาะที่สวยงามผมก็เลยถ่ายทำให้เนาะครับปูดครับขมุมเนี่ยคือคนเพิ่นลงมาทำการเกษตรเนาะครับพี่น้องผู้ติดก้นสามสาหรือต้นกล้ามปูครับพี่น้อง ดีอีกแบบหนึ่งครับพี่น้องทำการเกษตรที่ริมน้ำโขงนี่จะเป็น เขาเรียกว่ามีน้ำ ทุกฤดูนะครับพี่น้องสังเกตได้นะครับน้ำมันจะบ่ขาดสายนะครับอันนั้นคือรอยต่อสปป.ลาวนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับเป็นรอยต่อนะครับพี่น้องเห็นบ่พี่น้องคงจะเห็นนะครับว่าเป็นรอยน้ำนะครับพี่น้องเห็นบ่เป็นที่ว่างนะเห็นบ่ครับเป็นที่ว่างนะครับพี่น้องอันนั้นก็คือรอยต่อของสปป.ลาวติดต่อกับประเทศไทยนะครับเนาะอันนี้คือบ่ได้เป็นหยังนะครับเนาะคือน้ำโขงนี่เป็นปัจจัยหลักของการทำการเกษตรได้ครับพี่น้องผมจะยืนเว้าอยู่ข้างบนครับเพราะว่า ลงไปข้างล่างนี่แสงอาจจะแสงเยอะเกินไปนะครับเนาะผมก็เลยยืนพูดอยู่ข้างบนนี่นะครับพี่น้องเนาะ นำ เขาเรียกว่า สิ่งดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าหนึ่งเกษตรกรนี่เขาก็ต้องทำจังซี่ครับพี่น้องเราต้องปลูกผักตามฤดูกาลถ้าไปปลูกผักกะหล่ำช่วงฤดูร้อนก็บ่ได้นะครับมีแต่หนอนนะครับเนาะแมลงที่ไปกัดกินครับใส่ยาหลายก็บ่ได้ครับอันนี้ช่วงฤดูหนาวนี่บ่ค่อยใส่ยาปานใดนะครับพี่น้องเอ้ย ผมก็ปลูกไว้กินซื่อๆครับอันนี้ของเพิ่นนะครับเนาะบ่แม่นของผมเด้อพี่น้องเนาะบอกไว้ก่อนคือเกษตรกรคือกันครับพี่น้อง ก็เลยถ่ายทำหรือว่าสื่อมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าการทำการเกษตรเขาก็ต้องทำจังซี่ครับปลูกผักตามฤดูกาลได้ครับพี่น้องเอ้ยการปลูกผักตามฤดูกาลจะดีในลักษณะนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย การปลูกผักตามฤดูกาลจะเป็นในลักษณะนี้คือสวยงามจังซี่ครับพี่น้องสังเกตได้เนาะครับเนาะเห็นบ่ ที่ผมยืนอยู่ริมบึง ริมข้างบนเนาะครับเนาะเพราะว่ามีบันไดลงไปอยู่นี่ เพิ่นปลูกผักปลูกหยังเนาะครับเนาะพี่น้องเห็นบ่นี่ กับชาวบ้านนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยพื้นที่ดินของเพิ่นเนาะครับเพิ่นทำช่วงนี้ก็ เพื่อจะได้รับผลผลิตเนาะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นครับพี่น้องเอ้ย อากาศหนาวเย็นผักเพิ่นจะชอบในลักษณะนี้เนาะครับมะเขือเทศเกินครับเพิ่นก็ตกแต่งกิ่งใบคือของผมนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้มาถ่ายทำของผมเนาะเนาะบ่แม่นของผมเด้อของผมก็ถ่ายทำอยู่ครับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็มาเบิ่ง ก็เบิ่งของเพื่อนพร้อมเนาะครับเนาะบ่แม่นว่าสิเบิ่งของคนเดียวไปเด้อครับพี่น้องเอ้ย เดินมาออกกำลังกายครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ดี ให้พี่น้องฟ้องไปเบิ่งบ่นำกันให้ สาระน่ารู้มื้อนี้เนาะครับเนาะคือทำการเกษตรตามฤดูกาลก็คือการปลูกผักครับพี่น้อง ผักที่เพิ่นชอบก็คือผัก คะน้า มะเขือเทศ กะหล่ำปีผักกวางตุ้งผักฤดูหนาวผักสลัดหลายๆผักเนาะครับเนาะอันนี้ผักฤดูหนาวปลูกได้เนาะครับเนาะแต่ไปปลูกช่วงฤดูใหม่ก็ แมลงเพิ่นสิเข้าไปกัดกินหลายได้ครับพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลูกแบบนี้มันก็ ดีหยังดีต่อการทำการเกษตรเนาะครับเนาะเฮาเบิ่งเนาะครับพี่น้องเห็นบ่สังเกตเบิ่งปู้ครับปู้ สาดไปชี้ยาวให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งว่านำกันครับพี่น้องหวังว่าพี่น้องจะได้มีความสุขกับการรับชมคลิปของผมนะครับเนาะถ่ายทำให้พี่น้องนะเบิ่งผมยืนอยู่ข้างบนครับพี่น้องทั้งพุ่นคือกันครับปู้ แม่นเบิดได้ครับพี่น้องปู้ ชาวบ้านเพิ่นลงไปปลูกครับพี่น้อง ผมเอากล้องมุมสูงมาฝากผมแม่พี่น้องนะครับเนาะ เห็นบ่ครับพี่น้องสวยงามดีเลยครับพี่น้องเอ้ยวิดีโอนี่ก็เป็นวิดีโอยาวอยากหามาฝากพ่อแม่พี่น้องครับเนาะ ว่าเกษตรกรนี่ ทำได้ครับพี่น้องเอ้ยต้องมีความขยันและอดทนนะครับพี่น้องบ่แตกต่างกับการทำคลิปเลยครับพี่น้องขยันอดทนลงคลิปสม่ำเสมอ ขยันอดทนคือกันครับมันนี่ก็ดีทำไปเรื่อยๆได้ก็ดีเองขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องของนายคอนนะครับเนาะขอบคุณครับ